สวัสดีค่ะ ชื่ออธิพงศ์เอกวรพันธ์นะคะชื่อเล่นชื่อเซนค่ะ
เซนจบจากไหนมาครับ
ก็จบจากโรงเรียนทวีทาพิเศษค่ะอยู่ตรงเออซอยอิสรภาพอะค่ะสี่สิบสองค่ะ
เรียนสายอะไรมาเหรอครับ
ก็เออจบสายศิลป์เยอรมันมาค่ะ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ตอนนี้เรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลราชมงคลพระนครค่ะคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
เซนอยากเข้าสาขาอะไร
ก็ที่คิดไว้ก็อยากจะเข้าสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่นี่อ่ะ
ก็คือตอนแรกอะไม่ได้จะเข้าที่นี่ด้วยเพราะว่าตอนแรกไปสอบที่อื่นมาแล้วทีนี้เหมือนว่าเพื่อนอะลองบอกให้มาลองมาลองมาสอบที่นี่ดูก็เลยโอเคลองไปสอบดูแต่ว่าพอไปสอบจริงๆอะก็ก็ติดก็เลยเอาที่นี่เลยค่ะ
แล้วคาดหวังกับคณะมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนแรกตอนแรกยังไม่คาดหวังมากแต่พอเรียนไปเรื่อยๆอะเราแบบรู้สึกว่าเออมันคือมันต่างจากที่แบบว่าที่อื่นที่ว่าเขาสอนแต่ทฤษฎีแต่ที่เนี่ยเขาแบบปะสอนแต่ปฏิบัติหมดเลยทำให้เราว่าเออเราจบไปอะเรามีความสามารถแน่นอน
แล้วความประทับใจที่แรกที่ได้มาอยู่ที่มหาลัยเนี้ยนะครับ
ก็คงต้องเป็นเพื่อนๆที่ที่มหาลัยก่อนอย่างแรกเพราะว่าคือจากที่เราไม่จากที่เรามาจากโรงเรียนชายล้วนอะมันมันมันเป็นแบบว่าเรามาเจอแบบทุกคนในแบบสังคมมากมายอะทำให้เรารู้ว่าเออเพื่อนทุกคนเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะทำให้เราแบบประทับใจอะที่ทุกคนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ชอบทำอะไรเป็นพิเศษและในเวลาว่างบ้างครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษอะเหรอคงเป็นก็ตอนกลางวันนั่นแหละไม่ทำอะไรกินข้าวแล้วก็นั่งเมาท์มอยกับเพื่อน
แล้วชอบส่วนไหนของมหาลัยมากที่สุดครับ
ชอบส่วนไหนเหรอคงจะเป็นคงจะเป็นห้องเรียนเหรอมั้ง
ตอนพักกลางวันชอบกินอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ชอบอะเหรอทุกอย่างอะ
เพื่อนๆในห้องชอบเรียกเรียกอะไรหรือฉายาอะไรบ้างครับ
เพื่อนๆชอบเรียกว่าป้าเซนนะ
เพราะอะไรล่ะครับ
อืมเหมือนเราเหมือนป้ามั้งแบบว่าเราดูเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าแล้วคำถามสุดท้ายนะครับ อยากฝากอะไรไว้ไหมกับเพื่อนๆพี่ๆครับในในมหาลัยหรือในมหาลัยราชมงคลพระนครที่เราเรียนอยู่ครับ
<laughs> ก็คงอยากจะฝากว่ารักทุกคนนะ ค่ะส่วนความประทับใจนะครับก็คง ก็คงจะเป็นตอนที่อยู่ม ห้า คือตอนนั้นได้เป็นส่วนหนึ่ง ของวงโยธวาทิตที่โรงเรียนได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนค่ะ ก็ตอนนั้น คือเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปอยู่ด้วยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนชวนเข้ามาเล่น คือตอนแรกอะคิดว่าเออมันคงยากแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ โอเคลองหน่อยก็ได้ก็เลยเข้าไปซ้อม โอ้เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากอะแบบ คือมันเป็นสิ่งที่ยากอะด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่า Color Guard คือ Color Guard เนี่ยจะเล่นแบบพวกธงพวกปืนคือเป็นพวกไรเฟิลแบบมีทั้งทั้งเต้นบัลเล่ต์ทั้งแบบการแสดง โอ้ซ้อมแบบหนักมากอะหนักกว่าหนักกว่าหนักกว่าพวกที่เล่นแบบเป่าทรัมเป็ตอะไรพวกเนี้ยพวกพวกพวกเอ่อพวกดรัมอะ แล้ว คือซ้อมอยู่ประมาณแบบสามเดือนอะเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยแล้วแบบทรหดมากอะแต่ว่าต้องกัดฟันสู้จริงๆทุกคนแบบโอเคอยากแบบ อยากอยากให้มันออกมาดีอะอยากให้แบบ เออวงวงอะชชนะสักครั้งก่อนที่แบบเออเรามหกแล้วจะขึ้นมหกแล้วอะเราต้องมานั่งสอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเมื่อซ้อมจนถึงเมื่อวันแข่ง วันแข่งแบบว่า เป็นอะไรที่แบบกดดันและตื่นเต้นมากแบบมันไม่เคยมีแบบมีความรู้สึกนั้นเลยแบบว่า เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบ พอจะเข้าสนามอะทุกคนมามายืนล้อมกันแล้วคุยแล้วพูดกันว่า เออขอบคุณนะที่แบบ แบบอดทนซ้อมแบบผ่านมาถึงจุดนี้อะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันก็ร้องไห้กันตอนนั้นก่อนจะเข้าไปก่อนจะเข้าสนาม คือตอนนั้นยังไม่เรายังไม่เห็นว่าผู้คนในสนามเยอะแค่ไหน พอเราเตรียมตัวเดินจะเดินขบวนเข้าอ่ะโอ้โหแบบ เป็นอะไรที่แบบขนคือตอนนั้นทั้งขนลุกทั้งแบบตื่นเต้นทั้งแบบ คือน้ำตาคลอแล้วตอนนั้นแบบว่าเฮ้ยทุกคนแบบคือสายตาทั้งทั้งบนสแตนตอนนั้นในสนามศุภชลาศัยอ่ะคือคนมันเยอะมาก แล้วเราพูดกับตัวเองว่าโอเค ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย พอเดินเข้าสนามเสร็จเริ่มการแสดง ใจตอนนั้นตั้งใจมากยิ้ม จำแล้วก็ทำให้ดีที่สุด พอแสดงเสร็จปุ๊บเราออกมาทุกคนตรงนั้นร้องไห้แบบเหมือนแบบว่า เหมือนปลดปล่อยทุกอย่างอะแบบว่า แบบความทั้งความกดดันทั้งความเหนื่อยทั้งแบบ ทั้งความพยายามที่เรา ทำให้ทำทำให้มันออกมาดีที่สุดอะ คือทุกคนตรงนั้นแบบโอเคเราทำกันดีที่สุดแล้ว ก็พอแข่งเสร็จมารอมารอฟังผล สรุปคือตอนนั้นจะเป็นคือตอนแรกเป็นรอบคัดเลือก แบบสิบกว่าวง ตอนนั้นเราได้ เข้ารอบเข้ารอบเออ เข้ารอบเป็นคนที่สองคือทุกคนแบบดีใจร้องไห้กันแบบว่าเฮ้ยเข้ารอบแล้วเข้ารอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเออเราเรา ทีเนี้ยเขาก็จะให้เวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะไปซ้อมไปซ้อมอีกรอบหนึ่งเพื่อแข่งเป็นแข่งรอบชิงและรอบชิงจะมี จะมีประมาณสามสี่ถ้วยถ้วยแบบสี่ประเภทแต่เราอยู่ประเทศที่ประเภทที่สามคือถ้วยคอ แล้ว ซ้อมอยู่ก็ไปซ้อมมาเดือนหนึ่งแล้วตอนนั้นก็แข่งแบบ แข่งเออ ก็แข่งกับวงสามวงมีวัดโรงเรียน จำไม่ได้แล้วที่ไหนแล้วมีแต่มีอีกโรงอีกโรงเรียนหนึ่งจำได้ว่าวชิรธรรม เป็นโรงเรียนที่น่ากลัวเหมือนกันที่เราต้องเจอแต่ เราก็แข่งไป สุดท้ายแล้วเราก็ได้ที่สอง เราพลาดคะแนนไปแค่ ศูนย์จุดห้าเองอะเราเสียดายมันมากแต่ว่าโอเคทุกคนคุยกันว่า เออถึงมันจะเป็นรางวัลที่สองแต่ทุกคนก็แบบ มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วล่ะที่เรามาถึงจุดๆนี้ได้อะ ค่ะแล้วก็
อะไรสัตว์ต่อย
นี่แหละคือความประทับใจแรกที่ที่อยากจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ความประทับใจสุดท้ายก็คงจะเป็นตอนที่เราไปสอบติดที่มหาลัย ราชมงคลพระนครให้กับที่บ้านเขาภูมิใจอะ แล้วตอนนั้นคือจริงๆตอนแรกอะไปสอบไปสอบที่มสว ก็ติดเหมือนกันแต่ว่าเราเราสละสิทธิ์ ไม่อยากไปสอบสัมภาษณ์เพราะว่า คือด้วยความที่มันไกลบ้านอะเราเออทำไมเราเรียนใกล้ๆบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เราไปสอบที่ราชมงคลอะเราก็ติดเหมือนกันเราก็ไปบอกที่บ้านว่าเออเราติดแล้วนะไม่ต้องห่วงแล้วนะที่แบบว่าเขาเครียดที่ว่าเรา เรากลัวเราไม่มีที่เรียนไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าโอเคเรามีเรียนที่นี่แล้วนะเขาก็ภูมิใจกันคือคือตอนนั้นก็เหมือนเป็นความความประทับใจอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เออเราทำได้ทำให้ครอบครอบครัวภูมิใจอะ นี่แหละค่ะคือความประทับใจขอบคุณค่ะ